นะคะ พรชัยนะคะก็พูดว่า I'm พรชัย We have spoken on the phone. I'm พรชัย We have spoken on the phone. ผมชื่อพรชัยนะครับ ที่เราได้คุยกันในโทรศัพท์ ซึ่งในประโยคนี้เขาหมายถึงคุยกันครั้งล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้ก่อนที่จะมาเจอกันณตอนนี้ แล้วเมลินดาก็พูดว่า I'm just so happy to finally meet you. I'm just so happy to finally meet you. ตอนนี้ฉันดีใจมากที่ในที่สุดก็ได้เจอคุณ แล้วพรชัยก็พูดว่า We are honored to have you here and this is for you. We are honored to have you here and this is for you. พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีคุณอยู่ที่นี่ หรือที่ได้ต้อนรับคุณที่นี่ และนี่สำหรับคุณครับ แล้วเมลินดาก็พูดว่า Thank you, I'm honored. ขอบคุณค่ะ ฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติเช่นกัน And I'm so glad all this worked out. และฉันก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ทุกอย่างมันออกมาได้ดี All this worked out หมายความว่าตั้งแต่เขาประสานงานกันดีลงานกัน แล้วก็ทุกอย่างมันก็จบลงได้ด้วยดีด้วยที่เขาได้มาร่วมงานกันที่นี่นะคะ And I want to learn everything I can. And I want to learn everything I can. และฉันต้องการที่จะเรียนรู้ทุกอย่างที่ฉันสามารถเรียนได้ And bring the magic back to Maui. And bring the magic back to Maui. และนำความมหัศจรรย์กลับไปสู่เมาอิ เกาะเมาอินะคะ เป็นส่วนหนึ่งของฮาวายนะคะ แล้วพรชัยก็บอกว่า That's great. นั่นน่ะเยี่ยมเลยครับ แล้วพรชัยก็ถามพร้อมกับผายมือเชิญนะคะว่า Shall we? เราควรจะไปกันได้แล้วเนาะ เชิญทางนี้ครับ Everyone here is eager to meet you. Everyone here is eager to meet you. ทุกคนที่นี่มีความกระตือรือร้นที่อยากจะเจอคุณ แล้วเมลินดาก็ตอบกลับไปว่า Oh, I can't wait. Oh, I can't wait. โอ้ฉันไม่สามารถที่จะรอไหวแล้ว หรือถ้าจะแปลเป็นภาษาพูดก็จะเป็นประมาณว่า โอ้ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะเจอพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามบ้านแดงด้วยนะคะ